บันทึกไว้หน่อย โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มอาการ ลมปลายปัตฆาตนะครับบริเวณกล้ามเนื้อสะโพก จะเห็นว่าจุดที่กากบาทนี่เราเรียกว่าจุด trigger point หรือจุดกดเจ็บ นะจริงๆปัญหาอย่างกรณีภาพนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราผ่าลงไปดู มันจะเป็นกล้ามเนื้อของเขาเรียก gluteus medius ซึ่งเกาะระหว่างหัวสะโพกกับ กระดูกเชิงกรานนะครับเห็นไหม กล้ามเนื้อตัวนี้ทำหน้าที่ในการกางขา เวลาเราเดินเรากางขาเนี่ยมันจะทำงานหรือเรายืนเดินมันจะต้องทำหน้าที่เกร็งไว้จุดนี้อักเสบเจอเยอะมาก อาการคนไข้จะมีอาการปวดร้าวชาลงมาตามขา นะแต่หลังไม่เป็นไรนะปวดไม่ได้ปวดหลังเลย นี้ ถ้าไปบอกหมอส่วนใหญ่บางทีถ้าไม่ตรวจละเอียดก็บอกว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นมั่งอะไรมั่งซึ่งไม่ใช่ นะเป็นจริงแล้วเป็นอาการกลุ่มของกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรัง หรือถ้าแผนโบราณเราเรียกว่า โรคลมปลายปัตฆาต นั้นเวลามานวดเราถึงได้ผลไง บางคนกินอยู่กินยาแล้วก็ยังไม่ได้ผล พอเรานวดแล้วกลับช่วยได้ดีอันนี้คือ นี่อาการคนไข้เป็นไงจุดกากบาทคือจุดที่จุดกดเจ็บแต่เวลาคนไข้จะมีอาการคนไข้คนงาน จะบ่นว่าปวดสะโพกปวดตรงก้นปวดตรงขาด้านหลังล้าวลงมาถึงน่องบางคนมาถึงที่ข้อเท้า เห็นไหมฮะ จริงๆจุดที่ข้อพอยต์ก็มีหลายจุดบางตำแหน่งก็อาจจะมี2จุดนะบางอาการก็อาจจะเจอ 3-4 จุด 3-4 ตำแหน่งเห็นไหม ที่กากบาทไว้ นะ แสดงว่าอยู่บนกล้ามเนื้อของ gluteus medius อยู่ตรงสะโพก นี่อันนี้สำคัญไว้โอกาสนะว่าจริงๆอาจารย์จะสอนเรื่องนี้ละเอียดให้พวกเรามาพร้อมกัน นะอันนี้สำคัญมากถ้าเรารู้จักกล้ามเนื้อพวกนี้รู้จักเทคนิคในการรักษาพวกนี้จะช่วยได้เยอะมากเลยนะ ช่วยทำให้เราเข้าใจและรักษาได้ถูกวิธี อันนี้ ภาพนี้นะครับ ภาพนี้ก็เป็นกลุ่มอาการปวดสะบัก คนไข้ นะครับมีอาการปวดตรงสะบักด้านขวาเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีอาการปวดร้าวมาตามแขนด้านนอกด้านหลัง หรือบางหรือ นะฮะ หรือบางทีก็จะมีอันนี้มีจุดกดเจ็บอยู่ตรงบริเวณกล้ามเนื้อ เขาเรียกว่า latissimus dorsi นะฮะจุดกล้ามเนื้อตรงด้านหลัง นะครับบางทีถ้าปวดตรงนี้ทำให้ร้าวลงมาได้เหมือนว่าจะมีกระดูกคอทับเส้นประสาทแต่ก็ไม่ใช่ เป็นกลุ่มของกล้ามเนื้อที่เกิดการอักเสบเรื้อรัง ถ้าเราหาจุดกดเจ็บได้ กดที่จุดตรงนี้อาการพวกนี้ก็จะทุเลา นะมันการหาจุดกดเจ็บนี่สำคัญ
แล้วมันอยู่ใต้ปีกสะบักเหรอ
ใต้ปีกสะบักจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อของ latissimus dorsi คือตรงนี้นี่ เห็นไหมแผงใหญ่เลยครับ กลุ่มกล้ามเนื้อตัวนี้จะเกาะระหว่างมาตั้งแต่ iliac crest นะครับบริเวณเชิงกรานด้านบน แล้วก็มาติดกับขอบของ กระดูกสันหลัง ใหญ่ยาวเลยไหมขึ้นมาจนถึงนี่เลยเห็นไหม จุดเกาะต้นแล้วก็รวมตัวกันไปเกาะที่กระดูก ต้นแขนเพื่อจะทำหน้าที่ในการดึงแขนไปข้างหลัง คนที่ว่ายน้ำเยอะๆเนี่ยลูกศิษย์มีคนไข้มาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำจะปวดหมดเลยเส้นนี้เพราะแกว่ายน้ำเยอะแกเป็นนักกีฬา นะครับเราก็ต้องหาจุดกดเจ็บเขา ต้นตออยู่ตรงนี้เห็นไหมแต่จะไปปวดร้าวนี่อาจจะปวดร้าวล้อมาด้านหน้าได้เห็นไหม คือจุดกดเจ็บอยู่ข้างหลังแต่ไปปวดร้าวไปถึงท้องได้เห็นไหม นะครับหรืออาจจะปวดไปที่หัวไหล่ได้ไหม อาจจะปวดไปที่หัวไหล่ก็ได้ งั้นการปวดของคนไข้เนี่ยเราฟังแต่เวลาตรวจเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้อง เป็นตรงนั้นและกดตรงนั้นเสมอไป อาจารย์อยากเน้นย้ำตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องกดตรงนั้นต้องหาจุด trigger point ให้ได้นี่การจะหาจุด trigger point ตรงนี้ได้เนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องระบบกล้ามเนื้อว่ากล้ามเนื้อแต่ละมัดนั้นมันอยู่ตรงไหนมันทำหน้าที่อะไร ปกติหลักสูตรนี้จะอยู่ในทางกายภาพบำบัดนะครับเป็นหลักสูตรปริญญาตรีด้วยซ้ำ
เรื่องนี้ไม่มีเลยนะ
อันนั้นส่วนน้อยนั่นมี เป็นส่วนหนึ่งมี นั่นแหละที่จะสอนให้ตรงนั้น แต่จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้มีเยอะกว่าตรงนั้นเยอะเพราะกล้ามเนื้อในร่างกายมี600กว่ามัด
เนี่ยหนูอยากรู้อันเนี้ย
ก็เนี่ยก็ถึงบอกนัดมาให้พร้อมกันแล้วก็จะ
เยอะมาก เพราะว่า ถ้ารู้ตรงนี้แล้วอ่ะเราก็สามารถจะไปเรียนรู้ตรงนี้ได้
ใช่ มันรักษาได้เกือบทุกโรคเลยนะครับเกือบกลุ่มเพราะว่าคนไข้ที่มาหาเราส่วนใหญ่เป็นโรคกลุ่มพวกนี้ทั้งนั้นเลย นะถ้าเราเก่งตรงนี้นะมันจะตอบคำถามได้ ไม่ใช่ว่าคือของไทยเรา มันไม่ชัดเจนอ่ะ บางทีเราส่วนใหญ่เอาปวดตรงไหนก็กดกันตรงนั้นบี้กันตรงนั้น
ใช่
ซึ่งมันไม่ถูกหลัก
แล้ว คนนวดอ่ะพอเราไปนวดตรงอื่นนะมันแบบ ตรงนั้นไม่เจ็บไม่ต้องนวดหรอกมานวดตรงนี้มันต้องนวดตรงนี้เจ็บตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เจออย่างนั้นประจำ
ก็คือเราก็ต้องแก้เขาส่วนหนึ่งคือเราตามใจเขาส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเราต้องใช้หลักวิชาการด้วยแต่ถ้าคุณเจอจุดกดเจ็บจริงเขาจะบอกใช่
ประจำเลย
เข้าใจไหม พอกดใช่ใช่ใช่มันล้าว พอเรากดปล่อยกดปล่อยแล้วเบาขึ้นนั่นแหละเขาจะศรัทธาเรา ถ้าเราคือตรงนี้มันเกิดจากความถ้าเราตรวจได้แม่นยำหาจุดที่เขาพอยได้แม่นยำแล้วรักษาให้เขารู้สึกเบาขึ้นทันทีเขาจะมั่นใจตัวเรา แรกๆเขาอาจจะไม่ค่อยมั่นใจอาจจะสอนเราให้นวดด้วยซ้ำ ถูกไหม แต่เราก็ต้องแสดงความรู้ความสามารถเราตรงนี้ให้เขาเห็น โอเคตอนแรกเรานวดเราก็อาจจะตามใจเขาก่อนตรงนั้นแต่เราก็ต้องมีเวลาเวลานั้นเราก็ต้องศึกษาขณะที่เรานวดไปเราต้องเช็คไปตลอด แล้วก็ต้องถามอาการเขาว่าแล่นไปไหมหรือมีอาการยังไง หรืออาจจะเป็นจุดที่เขาบอกก็ได้ ก็ไม่เป็นไรนะมันมีทั้งสองประเด็นก็ไม่ต้องไปเถียงเขาก็คือทำตามเข้าไปแต่ส่วนหนึ่งเราก็ต้องมาเช็คด้วย แต่ถ้าเราหาจุดพวกนี้ได้แล้วเขาจะบอกเขาจะรู้เองว่า เราแก้ได้ถูก เราบอกให้เขา test เลยบอกพี่รู้สึกเบาขึ้นไหม พอกดแก้ตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเบานั่นแสดงเขาเราก็แก้เขาได้แล้วเขาก็จะศรัทธาเรา งั้นการคนไข้ศรัทธาก็คือหนึ่งเราหาตำแหน่งจุดที่เป็นได้ชัดเจนจำไว้เลย นะถ้าเราหาจุดตำแหน่งที่เจอได้ชัดเจนเนี่ยเขาจะเชื่อใจเราแล้ว แต่ถ้าเราหา ไม่ชัดเจนเนี่ยแล้วบรรเทาให้เขาไม่ได้เขาก็จะไม่เชื่อใจเรา นะฮะอันนี้ต้องดูด้วย อันนี้บ่าเห็นไหมฮะ
อืมนั่นแหละที่ปวด
เป็นกลุ่มของกล้ามเนื้อ <coughs> levator scapulae ซึ่งเกาะจากขอบสะบักนะฮะขึ้นมาเกาะตรงกระดูกคอเห็นไหม งั้นคนไข้เนี่ย
ส่วนมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นนี้
อืม
แล้วบางทีเขาปวดไปไหนครับ ปวดบริเวณบ่าสีแดงๆนี่ปวดมาก ถ้าจุดๆนี้ปวดร้าว
ใช่
ดูนะ สีแดงๆนี่ปวดมากแต่มีปวดร้าวมาบางคนก็ปวดลงมาสะบักบางคนก็ปวดไปตามหัวไหล่ เห็นไหมบางทีอยากจะให้เรานวดแถวนี้ด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราหาโอเคตรงนี้ก็นวดไปทั่วไปแต่ถ้าเราหาจุด trigger point ได้เราแก้ตรงจุดนี้ปั๊บตรงนี้จะเบาเอง
ไอ้น้อยกับพี่หน่อยต้องจุดเนี้ย
นะต้องดูด้วยงั้นถามว่าเราจะรู้ได้ไงก็คือกดก็ต้องถามเขา กดแล้วแล่นไปไหน พอกดสักพักหนึ่งปล่อยเขารู้สึกสบายขึ้นไหมบริเวณที่เขารู้สึกเจ็บปวดอ่ะ คุณก็ต้องถามบ่อยๆ
อันนี้ท่าแบบนี้นวดดีไหม
ท่านี้เหรอคะ
ท่าบังคับให้อาจารย์สอนนะพี่
ได้ นอนตะแคงหนุนหมอนสูงแล้วเอียงคอต่ำ นะครับเพื่อให้เวลาแก้กันเนี่ยเราจะต้องใช้หลักหนึ่งยืดกล้ามเนื้อ นะนอนตะแคงที่อกแล้วก็ศีรษะต่ำมันจะยืดเส้นนี้ให้ตึง พอยืดตึงปั๊บเรากดนิดเดียวไปเลย หรืออาจจะท่านั่งก็ได้แล้วเบี่ยงศีรษะ หันคอไปทางด้านซ้ายแล้วก็เอียงคอร่วมกัน เห็นไหม นะเอียงแล้วหันเนี่ยเส้นนี้จะตึงขึ้นมา พอเส้นนี้ตึงขึ้นมาพอกดตรงนี้จะแล่นปู๊ดเลย ทีแล่นลงมาที่สะบักที่ขา ได้เลย บางทีแค่เนี่ย บางทีแค่เอียงอย่างดีก็เริ่มรู้สึกแล้ว
เอียงก็
ตึงแล้ว
ตึงแล้ว
เห็นไหม
ถึงว่า
เห็นไหมคุณต้องรู้
ไม่ลองก็ไม่ได้
ถ้าเราไม่รู้กล้ามเนื้อเราต้องหัดให้เราต้องให้เขาลองเอียงดูซิตึงไหมจับดูตึงไหม นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มของกล้ามเนื้อ elevator scapulae ทำหน้าที่ในการยกสะบัก
จะลอง
นั้นคนที่ใช้คอมพิวเตอร์แน่นอนกลุ่มคอมพิวเตอร์ซินโดรมเนี่ยจะปวดเส้นนี้เยอะ นะครับปวดร้าวลงมาที่สะบักนะครับบางทีตุ๊ด แต่บางทีหลายมัดนะบางทีมันเป็นหลายจุด
เหมือนมีลมจุกอ่ะ
ลมจุกแน่นๆตื้อๆนะ
นั่นแหละ ประมาณ
ผมก็ต้องใส่ไอ้นี่เลย
ใช้ลมไม้กด
เพราะเนี่ยมันจะ จุด ปวดจุกจุกตรงข้างหลังข้างหลัง
ก็ดูด้วยเดี๋ยวจะมีกลุ่มอีกมีหลายมัดคุณต้องหา อันนี้ยังเป็นสะโพกอันนี้เป็นกลุ่มอีกมัดหนึ่งกล้ามเนื้อเล็กที่อยู่ข้างในเนี่ยมัดแค่นี้เอง นะครับตัวนี้มัดข้างในเลย
มันยิ่งทำให้ทรมาน
ลึกเข้าไปอีกตรงก้นเราเนี่ยมีหลายมัด บางทีมันอยู่ลึกมาก
ตรงกระดูกนะอาจารย์นวด
โอ้กดเข้าไป เกาะจากกระเบนเหน็บมาที่หัวสะโพกเลยนะฮะ
ชาไปปลายเท้า
ตัวนี้เป็น กลุ่มของกล้ามเนื้อ hip ab external rotation นะครับ
อาจารย์ภาษาไทย
เป็นกลุ่มของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการหมุนสะโพกออกหมุนข้อสะโพกออกนะครับ เป็นมัดเล็กๆเขาเรียกว่า ไอตัว อะไรนะ ชื่อมันชื่ออะไร ตัวนี้นะตัวนี้รัดตัวนี้ทำให้เหมือนมีอาการปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นได้เพราะว่าเส้นประสาทวิ่งผ่านตรงนี้ วิ่งผ่านลอดกล้ามเนื้อตัวนี้ถ้ากล้ามเนื้อตัวนี้เกร็งมันจะรัดเส้นประสาททำให้เหมือนชาขา ทำให้ชาขา เหมือนกับว่าเหมือนหมอนรองกระดูกข้างบนทับแต่จริงไม่ใช่ ไม่ได้หมอนเกิดจากมัดนี้ นะครับเกิดจากกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ piriformis นะฮะชื่อตัวนี้ piriformis
วิลิส
piriformis นี่ นะเป็นมัดเล็กๆแต่สำคัญแต่อยู่ข้างใน มันกดอยู่พอกดอยู่ปั๊บเส้นประสาทที่วิ่งตรงนี้ก็ถูกกดพอถูกกดปั๊บก็ชาขา หมอส่วนใหญ่ก็นึกว่ากระดูกทับเส้นอีกแหละ ซึ่งไม่ใช่ พอมานวดคลายนวดแก้โอ้ยหมอนวดคนนี้เก่งยังเลยแก้กระดูกทับเส้นแต่จริงไม่ใช่หรอกวินิจฉัยผิดตั้งแต่แรก นะเห็นไหมอาการจะปวดร้าวลงมาที่ขาไหม ใช่ไหมแต่ที่หลังไม่ปวด
ใต้น่องลงไปเลยถึง
โอ้บางทีไปถึงน่องด้วยซ้ำใช่นั้นคุณต้องเรียนรู้ตรงนี้จริงๆวิชานี้ใหญ่มาก
มันจะใต้ แต่ตรงนี้ลึกอาจารย์ ลึก
กลุ่มกล้ามเนื้อตรงหลังเนี่ยตรงนี้เป็นกันเยอะ quadratus lumborum ที่เคยสอนไปแล้วให้นอนตะแคงแล้วเอาหมอนรองเอวจำได้ไหม
จำได้
แล้วขาตกลงไปแล้วยืดเส้นนี้พอกดปั๊บมันจะวิ่งใช่ไหมวิ่งลงมาที่สะโพกเลยใช่ไหม บางทีปวดร้าวมาที่หน้าขาปวดรอบสะโพกมาที่ท้องได้อันนี้คือแนวที่มันร้าว ทำให้มีความรู้สึกว่าปวดแถวๆนี้ไอ้เราก็นวดอยู่แถวนี้ไม่ใช่
ของหนูก็ร้าวๆอย่างนั้นอาจารย์
คุณก็ต้องเช็คตรงนี้ด้วยเช็คมัดหลังว่ามันร้าวมาไหม
เอาหมอนรองไว้อาจารย์
ใช่หมอนรองเอียงเอียงนอนตะแคงรองตรงนี้ แล้วก็เอาขาบิดมาด้านหลังเพื่อจะยืดเส้นนี้แล้วก็กดเส้นนี้ในท่าลายเท้าสะเอวอะไรพวกนั้นนะ
ถ้าเป็นงั้นอาจารย์มันจะแบบทั้งสองข้างเลยมันจะร้าวไปถึงก้นเลย
ใช่ คุณต้องแก้ที่หลังเนี่ยเส้นนี้ แล้วต้องยืดมัดอย่างที่บอกว่าถ้ารู้แนวกล้ามเนื้อแล้วไม่ยาก มันจะยากตอนที่เราจะศึกษากล้ามเนื้อถ้าเรารู้แนวกล้ามเนื้อเราจะแก้ได้ถูกแล้วเราจะใช้ท่าที่ถูกเพราะเราจะต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนทุกครั้งก่อนที่จะกด มัดไหนมันอยู่ตรงไหนเราจะใช้ท่าไหน อันนี้แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งกล้ามเนื้อเดียวกันแต่ตำแหน่งที่ก็พอยอยู่ด้านใน มากขึ้นที่กากบาทก็จะปวดร้าวมาที่ก้น เห็นไหมเวลารักษาเราไม่ได้ไปนวดที่ก้นอย่างเดียวเราต้องรักษาที่จุดกำเนิดเขา ตรงนี้ก็จะทุเลาเอง ถ้าขยายออกมาเห็นไหมกล้ามเนื้อเห็นไหม นะตรงนี้มีกล้ามเนื้อทำหน้าที่อะไรฮะยักสะโพก ทำหน้าที่ เงี้ย ยักสะโพกขึ้น ถ้าคนเต้นเต้นบ่อยๆชอบเต้นนะก็จะอักเสบง่าย
ถ้ามันจะมีเนี่ยอีขอบอีแนวเนี้ยพอมันจะร้าวลงมาแต่มันไม่ลงมาข้างล่างอ่ะมันจะอยู่ช่วงเอว
อาจจะอยู่ช่วงเอวก็ได้
ช่วงเอวกับช่วงตรงคาบเนี่ย
ใช่เห็นไหม
ขอบนี้แล้วกระดูกทั้งขอบเนี่ยต้องดู
ใช่ต้องดูหมดเลยคุณต้องเช็คแล้วกดแล้วร้าวไหมนั่นแหละ นี่ภาพอันนี้ quadratus lumborum นะก็อยู่เอวเหมือนกันก็ปวดมานี่หรือบางทีปวดไปทั้งก้นเลย นะแต่ตรงนี้ gluteus maximus จะมักจะมาปวดตรงก้นย้อย ถ้า piriformis ตัวนี้ก็จะปวดลงมาล้าวลงมาขา ทำให้ชาขาอันนี้ก็เหมือนกันที่ลอยๆนี่ปวดร้าวลงมาหมด หรือบางคนปวด ถ้าเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ใน ช่องเชิงกรานจะทำให้ปวดตรงรูก้นเลย นะเนี่ยมีเหมือนกัน ปวดเข้าไปในตรงรูก้นเลยเหมือนกัน นะจะเห็นว่ามันเป็นไง ถ้าความซับซ้อนเยอะเหมือนกัน คนบางคนปวดไหนครับปวดตามแผ่นหลังเลย
หลัง
ปวดแนวนี้เลยอันนี้คือแนวที่ปวด
แต่มันจะมากมันจะหน่วงไปแถวเอว
มวงนวงไปทั้งเอวเลยใช่ไหม บางที ต้นตอคุณอาจจะอยู่กล้ามเนื้อด้านหน้า ออนหลับแล้ว นี่คนนี้ปวดหลังนะ ปวดหลังปวดหลังแต่จริงๆแล้วต้นตออยู่ที่ไหน กล้ามเนื้อหน้าท้องข้างหน้า
กล้ามเนื้อหน้าท้อง
เห็นไหม
แต่รู้เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อท้องแต่มันแข็ง
มันแข็ง แล้วมันจะทำให้ปวดหลังด้วยแต่จริงๆต้นตออยู่ที่กล้ามเนื้อด้านหน้านี่ที่กากบาทเห็นไหม เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าปวดข้างหลังไม่แน่ว่าต้นตอจะอยู่ข้างหน้าก็ได้ ฉะนั้นคุณต้องหาให้ เช็คดูให้ดี
ต้องข้างหน้ากับข้างหลัง
จะเช็คยังไงว่าดูข้างหน้าอาจารย์มีเทคนิคยังไงเช็ค
ใช่ ก็ต้องกดเช็คด้านหน้าดูกล้ามเนื้อด้านหน้าดูมีจุดกดเจ็บไหม
เราก็กดเขาปวดเนี่ย
เขาจะปวดร้าวลงไปที่หลัง สมมติว่าเรากดตรงหลังเนี่ยไม่เจอจุดเขาหรอก นะบางทีไม่เจ็บแต่คนไข้บอกเจ็บตรงนี้ แต่พอเรามากดตรงนี้มันจะรู้สึกว่าแล่นปูดมาเลย นะก็แสดงว่าต้นตอมันอยู่ที่ ด้านหน้าเราก็ต้องแก้เส้นด้านหน้าพอแก้เส้นด้านหน้าคลายตรงนี้ก็คลาย เห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกันคนไข้มีลักษณะปวดตรงท้องด้านขวา trigger point ก็อยู่ตรงนี้อันนี้เป็นกล้ามเนื้อของที่ทำคนที่ sit up บ่อยๆกล้ามเนื้อมัดนี้จะอาจจะอักเสบแล้วทำให้ปวดที่ท้อง ก็ได้ อย่านึกว่ามันเป็นพวกอวัยวะภายในเสมอไป เห็นไหม
ใช่หนูเนี่ย
บางทีไปคิดว่าเป็นเนื้ออวัยวะภายใน
หนูไปเอ็กซเรย์มาแล้ว
<coughs> ก็ไม่เจออะไร
ก็ไม่เจออะไร
ใช่ เพราะบางทีเกิดจากกล้ามเนื้อพวกนี้เป็นหลัก
หมอเลยบอกว่า ร้านนวดเปิด เนี่ยที่นวดมากแล้ว
<laughs> ใช่เขาอาจจะเป็นที่เส้นก็ถูกเขาคือกล้ามเนื้อนั่นเอง
เพราะอัลตราซาวด์ดูแล้วเอ็กซเรย์
ไม่มีอะไรบางทีเราก็กังวล อันนี้สะบักนะฮะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อ serratus posterior เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงสะบักนะครับ อยู่ลึกอยู่ติดกระดูกสันละอยู่ติดกระดูกซี่โครงเลยในนี้นะ แล้วทำให้ปวดร้าวลงมาตามแขนและปลายนิ้วอาจจะมีชาได้ด้วย ทำให้เหมือนว่ากระดูกคอทับเส้นแต่ก็ไม่ใช่ นะฮะอันนี้ก็คือกลุ่ม อันนี้ฮะกล้ามเนื้อเขา เป็น serratus posterior เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ติดชายโครงเลย นะครับอยู่ข้างในเห็นไหม
อ๋ออยู่ใต้ร่องสะบัก
ใต้ร่องสะบักอีกทีนะครับ เราต้องดึงเอาไอ้นี้ออกด้วยซ้ำเวลานั้นต้องจับแขนไขว้ นะครับเป็น serratus posterior อาจจะปวดร้าวลงมา อันนี้ล่ะ น่อง
น่อง
อันนี้คือกล้ามเนื้อน่องใช่ไหม คนเดินเยอะๆเข้าทำให้ปวดร้าวมาที่ส้นเท้าเหมือนโรคอะไรได้
ล่างเลย
ลมปลายปัตฆาตส้นเท้าได้
ล่างเลย
ใช่ไหมมันจะตึงเส้นนี้คนที่เดินเยอะๆเนี่ยเอ็นร้อยหวายจะเจ็บด้วยซ้ำใช่ไหม นั่นแหละคุณเดินเยอะแล้วจะเจ็บมาที่ส้น
นอน เมื่อคืนนอนไม่เป็นสุขอาจารย์ นอนไม่เป็นสุขเขาเดินทั้งวันเลย
ก็นั่นแหละเดินล้ามากคุณต้องยืดกล้ามเนื้อสิ ต้องยืดกล้ามเนื้อเยอะๆประคบน้ำร้อนแช่น้ำอุ่น
อาจารย์บางคนไม่ปวดน่องแต่ปวดที่ส้น
ก็อาจจะเป็นลมปลายปัตฆาต
จะเป็นในช่วงเว้า
ที่ส้นคุณก็ต้องดูด้วย
อาจารย์จะเป็นช่วงเว้าเนี่ย
นั่นแหละก็ดูด้วยอาจจะเป็นหนึ่งอาจจะปวดร้าวมาจากกล้ามเนื้อน่องหรือเอ็นถ้าไม่ใช่ก็ต้องดูที่ ตรงที่เขาเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากตรงนี้เองจากรองช้ำใช่ คือเขาเดินกระแทกกระแทกอยู่เรื่อยๆเอ็นใต้ฝ่าเท้ามันก็อักเสบนะ ก็ต้องหาสาเหตุแต่ถ้า โรคบางโรคบางทีกดแถวนี้ไม่เป็นไร ไม่เจ็บหรอกแต่คนไข้รู้สึกปวดแถวนี้แต่พอเรามากดหาตรงกล้ามเนื้อน่องกลับร้าวลงมาเห็นไหม เราก็ต้องแก้ที่จุดที่เป็นถูกไหม อันนี้ก็เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อน่อง เห็นไหมอันนี้ยังเป็นกล้ามเนื้อข้างในอีกเอาตัด มันมีกล้ามเนื้อกลุ่มหนึ่งที่ตัด อยู่เกาะติดกับซี่โครงด้านหลังนะนี่ตัดกระดูกซี่โครงด้านหน้าตัดหลังออกมันจะแปะอยู่ด้านในของกระดูกสะบักนะฮะเรียกว่า subscapularis นี่มัดนี้อยู่ข้างใน นะ อยู่ในนี้เลย นี่อยู่ในนี้ร่องนี้ ซึ่งเราปกติมันจะบังหมด นี่อยู่ในนี้เลยนะเนี่ยอยู่ในนี้เลย แล้วก็มาเกาะด้านนี้ทำหน้าที่หมุนแขนข้างใน นะนี่อยู่ด้านนี้เลยนะ บุ๋มเนี่ย ปื๊ดมาเลย นั้นล้วงยากไหม
เออถูก
นะต้องล้วงงัดเข้าไปในนี้เลย
อย่างนี้
ตรงไปด้านหลังเลย นี่ซี่โครงนี่เข้าไปด้านหลังนี่เลย เข้าไปนี่เลย นี่สะบักยื่นลงมานะ
ไหนอาจารย์
อยู่ลึกมาก
อ๋อ
ลึกเข้าไปข้างใน ต้องแหวกเข้าไปหายากด้วยนะ
ต้องค่อย
ข้างในเลยนะไม่ถึงหรอกจะโดนบางก่อน เนี่ยเข้าไปข้างใน เนี่ยมัดเนี่ยแต่มันอยู่ข้างในเลย ต้องตัดซี่โครงออก
ๆโอ้อาจารย์ ไม่ยอมไม่ตัด
นี่ไงเขาตัดซี่โครงออกเราจะมากดได้แถวๆนี้ พวกนี้จะ
เฮ้ยโดน
นั่นแหละบางทีต้องล้วง ท่านี้มันจะตึงต้องนอนมันจะหย่อนหน่อย
อ๋อต้องได้แค่ตรงนี้
ตรงนี้กล้ามเนื้อมันตึงมันปิดไว้
ที่หัวเราะ
ต้องได้แค่ จุดบนจุดเดียว
เจ็บไฟไหม้เลยเนี่ย
นะครับเห็นไหม เนี่ยถ้าเป็นข้างในมัดนี้จะปวดร้าวออกมาที่หัวไหล่ได้เหมือนกัน จะเห็นว่าจุดละสำนักที่สอนมาน่ะไม่ใช่ครึ่งของพวกนี้เลย นะแค่เป็นจุดสัญญาณตรงนั้นเองยังไม่พอมีความรู้แค่นั้นน่ะจริงๆไม่พอหรอก นะครับแต่จริงๆยังลึกกว่านี้ก็คือตรงนี้นั่นเอง นะ subscapularis เนี่ยจะอยู่ข้างในเลย เห็นไหมทำให้ปวดร้าวมาที่หัวไหล่ทำให้ปวด แขนร้าวลงไปที่ข้อมือก็ได้ อาจจะปวดที่ข้อมือก็ได้แต่ต้นตออยู่ที่ ด้านบน subscapularis
แล้วนวดยังไงถึงให้หย่อนได้
นวดได้ต้องนอนท่านอนครับ
นอนตะแคงอาจารย์
นอน
นอนหงายแล้วยกขึ้นให้มันหย่อนแล้วก็ค่อยๆล้วงเข้าไป
ต้องอย่างนี้ป่ะอาจารย์ ค่อยล้วง
ต้องหงายมันจะหย่อนเพราะตอนนี้กล้ามเนื้อมันเกร็งอยู่ แต่พวกนี้ต้องเรียนไงถึงบอกคุณต้องรู้กล้ามเนื้อ
อ๋อต้องมีเทคนิคในการหย่อนน้ำหนักให้มันหย่อน
ยืดให้มันตึง ต้องยืดเทคนิคคือยืดให้ตึงแล้วกดจุด ต้องยืดเส้นนั้นให้ตึง มันต้องหนึ่งต้องมีท่าเราต้องรู้แนวกล้ามเนื้อก่อน พอรู้แนวกล้ามเนื้อรู้หน้าที่ของมันแล้วเราก็จะปรับได้
เทคนิคแค่นั้น
นะ
เอาไปในรู
อันนี้กลุ่มนี้อันนี้เจอเยอะตรงบ่า นะฮะ supraspinatus ตรงนี้ปกติกล้ามเนื้อตัวนี้ทำหน้าที่กางแขน คนที่เล่นกางแขนเยอะๆทำให้อักเสบขึ้นมาเวลายกบางทีจะปวดช่วง60องศาขึ้นไปเนี่ยจะยกบางทียกไม่ไหวปวด นะมันจะอยู่ตรงขอบบ่าเลยแต่มัดลึกๆอยู่ตรงขอบบ่าแนวเส้น2เลยนะฮะ แนวเส้นบ่า2อ่ะ นะ เวลากด คนไข้จะมีอาการปวดร้าวลง หัวไหล่ไปตามแขนตามนิ้วโป้เห็นไหม ลงมานี่เลยบางทีปวดที่หัวไหล่แต่ต้นตออยู่ที่ ขอบบ่า มานะเห็นไหมหรือบางทีอยู่ที่หัวไหล่เลยอยู่ที่กล้ามเนื้อเลย แต่ถ้ากลุ่มนี้น่าจะเป็นของเป็นจุดเกาะของเขา นะครับเขาลอดอย่างนี้ อยู่ร่องนี้ เห็นไหมเรามีร่องอยู่ นี่อยู่ร่องนี้พาดออกมานี่มาเกาะนี่
อืม
เนี่ยร่องนี้พาดออกมานี่แล้วทำหน้าที่ยกแขน งั้นเวลากดต้องกดลึกลงไปในนี้เลย
อืม
ต้องร่องบุ๋มตรงนี้เลย
ร่องบุ๋ม
คุณต้องหาร่องนี้ให้ได้นี่
นี่ใช่ไหมร่องบุ๋ม
นะครับ เห็นไหมกล้ามเนื้อ supraspinatus
สุปะ
supra นะครับเห็นไหมตรงนี้จะเจอเยอะเหมือนกันคนที่ใช้หัวไหล่ระวังกระดูก
ในกระดูก
นะหัวไหล่
กระดูก
นะเดี๋ยวให้ดู พวกนี้ต้อง อ๋อนี่ออก อันนี้เล็กๆนี่อันนี้จะชัด
อาจารย์
นะครับ นี่อยู่บุ๋มนี้บุ๋มแรก อันนี้คือกระดูกสะบักเห็นไหมในขอบบนนี้ เห็นไหม
อ๋อ
แข็งเลย นี่ อยู่ในบุ๋มนี้เลย ต้องรู้
ไม่ลงมา ปุ่ม
มันลอดตรงนี้ปิดกระดูกมันปิดอยู่
อืม
แล้วมันก็ลอดมาเกาะตรงนี้ตรงนี้กดไม่ได้ตรงนี้มันเจอกระดูกเห็นไหม
อีไขว้ข้างล่างนี้ก็คือมันลอดปุ่มมาทางนี้
ใช่มันลอดมานี่ไงแต่นี้มันติดเพราะฉะนั้นเรากดได้แต่เฉพาะแถวนี้
อ๋อแต่มันลง อ๋อ
ใช่ป่ะเนี่ยหรือไม่ก็ต้องมากดที่นี่เลยที่จุดเกาะเลยที่จุดเกาะจะเป็นเอ็น
ใช่ไหม
ตรงนี้นะแต่ตัวเขาเอ็นเขาลอดแล้วก็มันมีกระดูกบังอยู่ลอดใต้นี้มา
มีไหมอาจารย์
นี่แหละเนี่ยร่องเนี้ยเนี่ยบุ๋มบุ๋มเนี่ยเห็นไหมเนี่ย บุ๋มเนี่ยมันลงมานี่
อาจารย์ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนั้นแหละ
เนี่ยบุ๋มบุ๋มเนี่ย
ตรงนี้กดไม่ได้
นะ อันนี้เป็นกระดูกแล้วเห็นไหม
นั้นก็เป็นกระดูกไอ้ที่พาดไว้แล้ว
นี่เห็นไหม ต้องดูต้องพยายาม
เพราะว่าอีกลางขา
นะครับอันนี้ก็เป็น supraspinatus นะครับปกติกล้ามเนื้อตัวนี้ก็ทำหน้าที่กางแขน นั้นคนไหนถ้าเล่นกางแขนเยอะๆเยอะหรือทำยังไงเกี่ยวกับกางแขนก็จะอักเสบของกล้ามเนื้อมัดนี้ได้ นะ มาดูมัดต่อไปดูคร่าวๆตัวนี้เป็นกลุ่มของ teres major เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่เกาะขอบสะบักอันนี้คือกระดูกสะบัก
ด้านล่าง
เป็นมัดสั้นๆนะ
ด้านตรงนี้
ด้านหลังนี่แหละด้านหลังเลย ตรงปีกสะบักอะที่เราเรียกปีกสะบัก ตัวนี้เราก็มาเกาะที่กระดูกมัดนี้
อ๋อนี่
คนไข้จะมีอาการปวดร้าวมาที่หัวไหล่ร้าวลงแขนด้านนอก
ได้ไหม
ไม่
นะครับ
ไม่
จุด trigger point อยู่ตรงนี้ ต้องยืดเส้นนี้ให้ตึง แล้วก็กด นั่นแหละแถวๆหน้ามาเกาะนี่
ใช่ไหม
บางทีจะปวดไปที่ไหล่ เห็นไหมต้องหาบางทีเกร็งเป็นลำเลยนะ เจอบางคนเนี่ย
บางคนนี่แข็ง
แข็งเป็นลำเลยใช่
เป็นก้อน
เป็นก้อนเลย
โอ้โหเสียวเลยนะ
เห็นไหม
นี่ขนาดกดของตัวเนะทุกคนของคนไข้มันจะร้องไหมเนี่ย
ใช่
บอกให้เขาทนหน่อยนะแล้วตัวเองก็ร้อง
ตัวเองก็ร้อง <laughs> อันนี้ teres minor ก็อยู่ใกล้ๆกัน teres major มันอยู่ตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ teres minor มีมัดเล็กๆอีก มัดเล็กๆสั้นๆก็ขอบสะบักนั่นแหละ
เวลากดไปดูซิว่ามันไม่ถูกก็ให้ดูด้วยนะอาจารย์เนาะ
พอสมัคร
ฮะ
เวลากดไปถ้ามันไม่โดนไม่ถูกก็ให้ดู กด
ก็ถึงบอกบางคนเราไม่รู้หลักทฤษฎีเราก็คำและสังเกต
ตรงไหนแข็ง
คำมันแข็งสังเกตแล้วก็กด
เป็นก้อนเลย
เป็นก้อนแข็งพอกดแล้วมันร้าวไปที่ไหนก็จุดตรงนั้นเขาไม่ได้มานั่งเรียนงี้แต่เขาใส่สังเกต
แต่มันมีลม
ใช่ไหมเขาไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
แต่มันมีลม
แต่เขารู้ว่าอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือแผนไทยเรามันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ศึกษาเข้าไปว่ามันมัดตรงไหนอย่างไรมัน นี่คืออันนี้คือ
ก็รู้ว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยกดแถวนี้แล้วมันหาย
พอมันหายมันก็คืออย่างนี้ <laughs> แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง นะอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งก็เกิดได้ทั้งหมดเลยเห็นไหมกล้ามเนื้อเยอะแยะเลย เนี่ย อันนี้นี่ปวดตรงนี้เยอะตรงนี้เป็นกันเยอะ อันนี้กลุ่มของกล้ามเนื้อสามเหลี่ยม ขนม สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเขาเรียกกล้ามเนื้อสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หรือกล้ามเนื้อบ่าหรือกล้ามเนื้อทราปิเซียสซึ่งแบ่งเป็น3ส่วน
ค่ะ
upper middle lower ใช่ไหม
รู้
เคยเรียนยังไอออน
เรียนแล้วอาจารย์สอน
สอนไปแล้วทิ้ง
จำได้ใช้ติ๊ก
upper middle lower upper คือมัดด้านบนนี้ขึ้นมาเกาะที่ฐานกะโหลก
จำได้
middle ก็ตรงกลาง lower ก็ลงมาถึงนี่เลยถึง T12 เลยเห็นไหม นี่คือแนวกล้ามเนื้อทั้งหมดใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่พอรวมกันสองข้างเป็นสี่เหลี่ยมขนมปีกปูนเลย
ต้องเวทตัวถึงจะตรงข้าม
แล้วที่เรานวดบ่าส่วนใหญ่ก็คือนี่แหละ upper trapezius จุดหลักก็ชอบเนี่ยตรงนี้บ่าเขาเรียกลมปลายปัตฆาตบ่า ใช่ไหมเวลากดจุดกดเจ็บอยู่ตรงนี้ เวลากดก็จะล้าวขึ้นหัวไหม
ขึ้น
นะขึ้นมาที่ท้ายทอยเนี่ยเห็นไหม
หัวจะแตกเลย
ก็เราก็นวดบ่านวดเส้นทราปิเซียสนี้ นะครับหรือบางคนเจ็บ ตรงสะบักตรงนี้ ล้าวมาตรงนี้แต่ต้นตออยู่ตรงสะบักเห็นไหม ก็เป็นทราปิเซียสของ lower part เหมือนกัน มัดล่าง ใช่ไหมในนั้นจะมีใช่ไหมนั่นน่ะนะคุณ เนี่ยต้องเรียน practice ต้องเรียน ให้ดูจริงต้องวาดรูปกันด้วยต้องเอาตัว มาวาดว่าแนวกล้ามเนื้อมัดไหนอยู่ตรงไหน นะ เดี๋ยวได้ก็ไม่ค่อยพร้อมกัน
พยายามจะนึกภาพตาม
อาจารย์บางคนนะเขาถือว่าเขาเก่งแล้วเขาก็ไม่
ก็ใช่เขาคิดว่า
เราก็รอเขาผลสุดท้ายเรานี่แหละจะไม่ทัน
<laughs> นะอันนี้ก็เป็นทราปิเซียส
lower
ก็คือบ่านั่นเองที่เรานวดแม้ว่าจุดบางทีคนไข้ปวดหัวนะพอเรามาคลายตรงนี้ก็ดีขึ้นปวดขมะใช่ไหมเพราะต้นตอมอยู่นี่ นั้นคุณต้องหาจุด trigger point ให้ได้ว่าเป็นมัดไหน อันนี้ middle part
มิดเดิลพาร์ท
อันนี้คือมัดล่างคนไข้จะปวดตรงแนวหลังใช่ไหมตรงสีแดงนี่คือแนวที่ปวดตรงจุดๆนี้ก็คือแนวที่ปวดร้าวไป คือบริเวณกว้างไปนะฮะ ที่เจอจุดกดเจ็บตรงนี้คล้ายๆเหมือนสะบักจม แต่ไม่เชิงไม่ใช่สะบักแต่จะเป็นกล้ามเนื้อของทราปิเซียสนะครับ นะอันนี้ก็เป็นได้หรืออาจจะใกล้จุดเกาะคล้ายๆกับ rhomboid ก็เป็นไปได้ นั้นต้องสังเกตขณะเรานวดเราต้องมีสมาธิสัมผัสว่ามันแข็งมันอ่อนจุด trigger point อยู่ตรงไหน มือเราเนี่ยสำคัญ นะฮะแล้วเราก็สามารถเข้าไปหาตรงจุดนั้นได้ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของกล้ามเนื้อไตรเซปด้านหลังแขนเราทำหน้าที่เหยียดแขน นะบางทีที่ว่ายน้ำหรือยกอะไรเยอะๆหิ้วอะไรเยอะๆก็จะทำให้ปวดร้าวลงมาเห็นไหม ปวดร้าวลงมาแต่จุดเจ็บจะอยู่ด้านบนบางทีร้าวลงมาที่แขนเห็นไหม